หากโลกกลมของเราเปลี่ยนเป็นโลกแบน ชีวิตมนุษย์จะเผชิญกับความแปลกประหลาดอย่างน้อยแปดประการ หนึ่งในทฤษฎีสมคบคิดที่โด่งดังมากที่สุดในปัจจุบัน เห็นจะได้แก่ความเชื่อเรื่องโลกแบน ซึ่งมีผู้คนจำนวนไม่น้อยในหลายประเทศปักใจเชื่อว่า โลกของเราไม่ได้เป็นทรงกลมตามที่นักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์ไว้ แต่แบนราบเหมือนจานหรือแผ่นดิส ตามที่คัมภีร์เก่าแก่ทางศาสนาได้ระบุไว้ต่างหาก ตามแนวคิดโลกแบนนั้น จุดศูนย์กลางของโลกอยู่ที่ขั้วโลกเหนือ ส่วนทวีปแอนตาร์กติกาซึ่งควรจะเป็นที่ตั้งของขั้วโลกใต้ กลับมีลักษณะเป็นกำแพงน้ำแข็งล้อมรอบขอบโลกเอาไว้ จึงยังไม่เคยมีนักเดินทางคนใดตกขอบโลกตาย และท้องฟ้าด้านบนของโลกที่แบนราบนั้น จะมีดวงอาทิตย์และดวงจันทร์โคจรวนรอบกันและกัน โดยโลกไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโคจรของดวงดาวในระบบสุริยะนี้เลย ทำให้น่าสงสัยว่าหากโลกมีรูปทรงเป็นจานแบนตามที่กล่าวมานี้จริง มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไปรับชมกันได้เลย หนึ่ง โลกไร้แรงโน้มถ่วง ในโลกที่เป็นทรงกลม แรงโน้มถ่วงจะกระทำต่อวัตถุทุกสิ่ง และมนุษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน โดยจะยึดเราไว้กับพื้นในแนวตั้ง ไม่ว่าจะอยู่ณตำแหน่งใดบนโลก แต่หากโลกสามารถเป็นทรงแบนได้ นั่นย่อมแสดงว่าแรงโน้มถ่วงไม่มีอยู่ เพราะแรงโน้มถ่วงที่มีทิศทางเข้าหาใจกลางโลก จะดึงให้โลกเป็นทรงกลมอยู่เสมอ ชาวโลกแบนบางคนอาจบอกว่า แรงโน้มถ่วงในแบบของเขามีทิศทาง พุ่งเข้าหาขั้วโลกเหนือที่ตรงกลางจานแบน แต่ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง แรงโน้มถ่วงจะกระทำต่อทุกสิ่งในแนวราบ และยิ่งอยู่ห่างออกไปจากขั้วโลกเหนือมากเท่าไหร่ วัตถุจะยิ่งถูกดึงให้เอนราบลงมากเท่านั้น ซึ่งจะทำให้เราตั้งตัวตรงไม่ได้อีกต่อไป สอง โลกจะไม่มีชั้นบรรยากาศ เมื่อขาดแรงโน้มถ่วงเสียแล้ว โลกทรงแบนก็ไม่อาจจะยึดเหนี่ยวชั้นบรรยากาศที่ห่อหุ้มโลกเอาไว้ได้นั่นหมายความว่าท้องฟ้าจะมืดดำในทันที เพราะไม่มีก๊าซที่ช่วยกระเจิงแสงอาทิตย์ให้ท้องฟ้าดูสว่างไสว และสามารถมองเห็นเป็นสีฟ้าสดใสได้ในเวลากลางวัน เมื่อไม่มีชั้นบรรยากาศ สิ่งมีชีวิตย่อมขาดอากาศหายใจ แรงดันบรรยากาศบนโลกก็จะหมดลง ทำให้จุดเดือดของน้ำต่ำลงมากตามไปด้วย ดังนั้นแหล่งน้ำต่างๆและน้ำที่เป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย จะระเหยหายไปในชั่วพริบตา สาม สภาพอากาศแบบพิสดาร หากแรงโน้มถ่วงแบบโลกแบนมีทิศทางพุ่งเข้าหาศูนย์กลางที่ขั้วโลกเหนือ ฝนจะไม่ตกลงมาถึงพื้นดินในแนวตรงอีกต่อไป แต่จะตกในแนวเฉียงและลงแต่พื้นที่ตรงกลางจานแบนเท่านั้น นั่นหมายความว่าสภาพอากาศตามปกติของโลกทรงกลมทุกวันนี้ จะเกิดขึ้นบนโลกแบนเฉพาะที่บริเวณใจกลางเท่านั้น ในขณะที่บริเวณรอบนอกจะไม่มีน้ำอยู่เลย สี่ มนุษย์เราหลงทิศหลงทางกันทั้งโลก โลกที่มีรูปทรงแบนนั้น จะไม่เปิดทางให้สิ่งใดสามารถโคจรวนรอบมันได้ จึงเป็นไปได้สูงว่ามนุษย์จะไม่มีดาวเทียมไว้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมสำหรับการสื่อสารโทรคมนาคม หรือดาวเทียมนำร่องที่ช่วยบอกพิกัดภูมิศาสตร์บนโลก ดังนั้นผู้คนที่อยู่กันบนโลกทรงแบนอาจหลงทิศหลงทางได้ง่าย เพราะจะไม่มีอุปกรณ์ จี พี เอส ใช้นั่นเอง ห้า การเดินทางไปสถานที่บางแห่งจะไม่มีวันถึงจุดหมาย การเดินทางบนโลกแบนที่ถูกจำกัดด้วยสภาพภูมิศาสตร์ จะกินเวลายาวนานขึ้นกว่าบนโลกทรงกลมอย่างมาก เพราะเราไม่สามารถนั่งเครื่องบิน และใช้ทางลัดที่ใกล้ที่สุดตัดตรงไปยังจุดหมายปลายทางได้ เช่นการเดินทางจากประเทศออสเตรเลียไปยังสถานีวิจัยบนทวีปแอนตาร์กติกา หากโลกแบนเสียแล้ว การเดินทางนี้จะกินเวลายาวนานมาก เพราะต้องบินข้ามแถบอาร์คติกทั้งหมด รวมทั้งภูมิภาคอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ด้วย หก ไม่มีแสงเหนือและเราจะถูกย่างจนไม่เกรียม กระแสเหล็กหลอมละลายที่ไหลวนอยู่ในแก่นโลกทรงกลมนั้น ทำให้เรามีสนามแม่เหล็กโลกเป็นเกราะป้องกันอันตราย จากรังสีในห้วงอวกาศและลมสุริยะ หากโลกกลายเป็นทรงแบนเสียแล้ว การไหลลวนของโลหะหลอมเหลวที่ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กโลกย่อมไม่มีอยู่ ผลอันเลวร้ายที่ตามมาก็คือสรรพชีวิตจะถูกเผาไหม้ รวมทั้งปรากฏการณ์แสงเหนือหรือออโรราที่สวยงาม ซึ่งเกิดจากอนุภาคมีประจุชนเข้ากับสนามแม่เหล็กโลก ก็จะไม่มีอีกต่อไปด้วย เจ็ด ท้องฟ้ายามราตรีไม่อาจแบ่งเป็นซีกโลกเหนือและใต้ เมื่อมนุษย์ในโลกทรงกลมสังเกตดูท้องฟ้ายามค่ำคืน พวกเขาจะพบว่าการมองเห็นกลุ่มดาวต่างๆนั้น ผิดแยกกันออกไประหว่างคนที่อยู่ในซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ แต่สำหรับการดูดาวบนโลกที่เป็นทรงแบนแล้ว เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด เพราะคนทั้งโลกจะมองเห็นท้องฟ้าแบบเดียวกัน ไม่ว่าจะอยู่ณตำแหน่งใดก็ตาม แม้จะฟังดูเป็นเรื่องดี แต่การสังเกตปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์บนโลกแบนนั้น มีข้อจำกัดยิ่งกว่าโลกกลมมาก เพราะท้องฟ้าหลายส่วนจะถูกปิดกั้น จนต้องอาศัยกล้องโทรทัศน์อวกาศออกไปส่องดูที่นอกโลกแทน แปด โลกปลอดพายุเฮอริเคน การที่โลกทรงกลมหมุนรอบตัวเอง ทำให้เกิดปรากฏการณ์คอริออลิส ซึ่งส่งผลต่อทิศทางของลมพายุพลังทำลายล้างสูงอย่างเฮอริเคน ไต้ฝุ่น หรือไซโคลน โดยปรากฏการณ์นี้จะทำให้พายุในซีกโลกเหนือหมุนและเคลื่อนที่ไปทางซ้ายแบบทวนเข็มนาฬิกา ในขณะที่พายุในซีกโลกใต้จะหมุนและเคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงข้าม แต่หากโลกของเราเป็นทรงแบนเสียแล้ว พายุหมุนที่น่ากลัวเหล่านี้ก็จะไม่มีอีกต่อไป